สวัสดีคุณผู้ชมที่หล่อเท่และน่ารักทุกคนนะครับผม อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ อัปเดตตู้ Arrancar Summon Reverence นะครับผม ตู้นี้จะเข้าในวันที่ 16 เดือน 3 เวลาบ่าย 2 จนถึงวันที่ 27 เดือน 3 เวลาบ่ายโมง59 นาทีนะครับ เป็นตู้ไม่ limited นะ ตู้นี้ ตัวไฮไลท์ในตู้ 9 ตัวนะครับผม 9 ตัวในตู้นี้ไม่มีตัว limited เลย ตู้นี้เป็นของดีสาย drop นะครับ นับตัวที่มีประโยชน์นับจากหลังมาหน้าก็ซาเอลที่เป็น link drop ส่วนกิมจอนี่ตัวสังเวียน ปู่คนนี้จำชื่อไม่ได้ฮะ ปู่นี่เป็นตัวตีกิวนะครับ สตาร์คตัว PVP ส่วนน้องอิโนเวนี่ลิงก์ดี ตัวเป็นตัว sup ตัว heal นะครับ หลักๆก็หอคอยกับ PVE ทั่วไปนะครับ ส่วนป้านี่ตัวตีไม่สนหลบหลีกทุกเผ่านะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์ในการฟาร์มดันรายสัปดาห์ หลักๆหลังตู้ประโยชน์ใช้สอยประมาณนี้ โอเค เราจะไปดู ability แล้วก็ skill ตามตัวใหม่กัน เริ่มที่ u f o r d u f o r d เป็นสาย skill ผู้สังหารหน่วยศูนย์เผ่าอรันคา เดี๋ยวนะ นายเกิดภาคอรันคาทำไมไปสังหารหน่วยศูนย์เนี่ยลิงก์เป็นลด cool time 12%อันนี้ธรรมดา skill passive ทีมปาร์ตี้skill มี drop น้ำหอมเล็กสีฟ้า แล้วก็มี buff ปาร์ตี้ ตัวนี้ค่อนข้างธรรมดา ต้องไปดู gameplay อีกที ลิงก์สังเวียนก็ปานกลางค่อนไปแย่เลย ไม่มี ability สังเวียนด้วย ตัวนี้ดูๆแล้วก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ในตอนนี้ เพราะว่าเป็นตัวออกจากตัวได้ด้วยนะครับ แล้วสีเขียวเนี่ย meta เยอะมาก มีตัวใช้แทนกันได้เยอะ ถ้าไม่ได้อวยตัวนี้ก็ข้ามได้ เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อ ตัวนี้เป็นสาย skill ที่มีสถานะตาบอด ถ้าศัตรูติดก็ตีเราเข้าแค่หนึ่งและรับ damage แรงขึ้น เป็นตีใกล้ด้วย ถ้าตีปกติดูดอืดแต่ก็ไม่แย่ ไม่แย่เท่าไหร่ skill หนึ่งปล่อย zero เร็วดีนะ skill หนึ่ง skill สองระเบิดจุดหนึ่ง skill สามอะ skill สามเต็มจอ ตัวนี้ก็ gameplay ดูดีนะ ในการเอามาเล่น ในการเอามาใช้งาน ก็รวมๆมีตัวนี้กับเทสลาที่น่าสนใจสำหรับผมนะ คิดว่ามันดูน่าสนใจในตู้นี้ แต่ตู้นี้เป็นตู้ไม่ limited เพราะฉะนั้นมันออกจากตัวฟรีได้ ถ้าไม่ได้อวยก็แนะนำให้ข้ามนะครับ ถ้าไม้ตายก็ดูหล่อเท่หล่อเท่ดีนะ แต่มันสั้นจังอะ ส่วนอาบิรามะก่อนปลดปล่อย เป็นอารันคาสังหารหัวหน้าหน่วยนะครับ ตัวนี้เป็นตีปกตินะ อาบิรามะนี่ มีลดสถานะอ่อนแรง 100% ลดสถานะเหน็บชา 100% จำนวน หลบฉุกเฉินบวก1คุณสมบัติผู้สังหาร คุณสมบัติตีกิว มาเต็มฮะ ตัวตีกิว มี barrier ตอนเริ่ม 10 ด้วย super armor ด้วย เป็นตัวตีกิวที่ดูน่าสนใจดีนะ ตัวนี้ ความเสียหาย5โจมตีปกติบวก 30% ซะด้วย สีเหลืองตัวก่อนเป็นสีเขียว ถือว่าดูดีเลยอาบิรามะเนี่ย แต่มันก็เป็นตัวออกจากตัวฟรีได้นะครับ ถ้าจะเปิดก็ thinking กันก่อนนะ ตัวนี้คุณลักษณะสังเวียนจะเป็นลดความเสียหายที่ได้รับ 10% critical บวก 30 แย่ ค่อนข้างแย่ อันนี้ <laughs> ability สังเวียนก็ความเสียหายโจมตีปกติ 10% 20% ตามเลเวล ตัวนี้รวมๆ น่าจะโหดในตีกิว ค่อนข้างโหดในตีกิว แต่ว่า ประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นก็คง PVE ทั่วไป อาจจะเอาไป PVP ก็ได้ เพราะว่ามี super armor มี barrier ตอนเริ่มด้วย ดูเอาไป PVP ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อ มาต่อที่อาบิรามะ อาบิรามะเป็นโจมตีใกล้นะครับ skill ไม่มีสถานะนะ ตีปกติ ดูระยะมันดูไม่กว้างเลยอะ movement ก็ดูอืด แต่ก็นะ ตัวนี้เน้นพวกสายตีปกติเนี่ย เราไม่ค่อยได้คุมเองอยู่แล้ว skill 2เดี๋ยว skill 1ดูใหม่สิ skill 1พุ่งไปข้างหน้า skill 1พุ่งไปข้างหน้า skill 2ตุ้มพื้น damage ตุ้มเดียว ก็ จะว่าไงดีอะ skill 3เต็มจอ skill มันเหมือนสาย skill อะแต่มันเป็นสายตีปกติอะ ก็ดู เหมาะไปตีกิว อย่างเดียวเลย ใช้ได้อยู่ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นนี่ผมมองว่าดูไม่ค่อย work นะครับอาบิรามะ ส่วนเทสลาพ่อหนุ่ม รถซิ่งของเราเป็นอารันคาสังหารฮอลโลนะครับ ตัวนี้เป็นสาย skill นะ ใน 3 ตัวเนี่ย ผม spoil เลยแล้วกันว่าตัวนี้ดูดีสุดแล้ว คุณลักษณะ soul เป็น drop หยดน้ำ 30% max นะครับ แล้วก็ ability เด่นๆ เป็นจำนวน drop ศิลาเสริมพลัง ผลึกเสริมพลังบวก 50% เอามันใส่ทีมลงดันแต้มเนี่ย เพิ่ม drop พวกศิลาพวกผลึกได้เยอะเลย แล้วก็มีจำนวน drop คลังบวก 70%ด้วยนะ เป็นตัว drop ของดีเลยเนี่ยจำนวนยาเสริมพลังปัญญาบวก 5 drop น้ำหอมเล็กบวก 5 ด้วย ของดีสายฟาร์มจริงๆ ตัวนี้ มีลด cool time 5โจมตีแรง 12% ตัวนี้ลิงก์สังเวียนก็ค่อนข้างดี เป็นลด cool time โจมตีแรง 7% สีม่วงด้วย สีม่วงนี่หาลิงก์สังเวียนดีๆค่อนข้างยาก ตัวนี้ก็ดีแต่ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่ากดดันวิญญาณมันบวก 45 ถ้าจะให้ดีจริงๆต้อง 90 นะครับ Ability สังเวียน ความเสียหายถ้าโจมตีแรงบวก 10% ความเสียหายโจมตีแรงบวก 20% ตัวนี้เป็นสาย skill เพราะฉะนั้นน่าจะเอาลงสังเวียนได้อยู่ ถ้าชอบตัวนี้ ซึ่งพ่อหนุ่มเทสลานี่ สาวๆอวยเยอะ ผมจำได้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อ พ่อหนุ่มเทสลาของเรานี่เป็นตัวตีใกล้นะครับ โจมตีติดแผลฉกรรจ์ทุก skill ด้วย น่าสนใจ ค่อนข้างน่าสนใจเลยมาดู gameplay กัน ตีปกติอนิเมะมันค่อนข้างดูแบบหนืดๆนะ skill หนึ่ง skill หนึ่งดูดีอยู่นะ ปล่อยไปข้างหน้า แล้วก็ดู ไม่ไกลมากแต่ก็ดูดีอยู่นะ skill สองระเบิดตู้มหนึ่ง ดูโอเคอยู่ เป็นตัวฟาร์มที่ gameplay ดูโอเคนะเนี่ย skill สามบึ้ม โอ้ตัวก่อนเป็นช้าง ซึ่ง gameplay ดูไม่โอเคเลย <laughs> ที่ผมเล่นตัวนี้ดูโอเคกว่า เยอะเลยฮะ ดูท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายก็ดูสวยดีนะ ตัวนี้ โอเค โอเค โดยส่วนตัวตู้นี้ ตู้แยกหลังตู้จะดูค่อนข้าง โอเคกว่าตู้รวมนะครับ แต่ก็ไม่เชียร์ให้เปิดอยู่ดี แนะนำให้เก็บเพชรไว้ เพราะว่าทุกตัวไม่ใช่ limited นะครับ หลังตู้ด้วย หลังตู้จะมีตัวนี้ที่เป็นตัวเทศกาลที่เก่าแล้วแจมหลังตู้บ่อยมาก นี่ก็เทศกาลที่แจมหลังตู้บ่อยมาก นี่ก็ด้วย ส่วนหลังตู้ทุกตัว ค่อนข้างมีตัวดีๆ ติดมาด้วยหมดเลย ส่วนตัวผมมองว่าตู้นี้เด่นๆ น่าสนใจจะมี ยูฟอร์ดกับเทสลา2ตัวนะ แล้วก็ RB นี่สำหรับสายตีกิวที่ตัวตีกิวยังผ่านไม่ได้ ตัวนี้แบกตีกิวได้ แล้วก็เล่น PVP พอได้อยู่นะครับ ก็ตัวนี้รวมๆ ถ้าไม่ได้อวยข้าม ถ้าชอบคลิปแนะนำตู้ของผมก็ รบกวนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะ ขอบคุณครับผม นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน